หยอดไปได้แล้วบักอามบักอามมันไว้เลยหยอดไปได้
วันเดียวตัวเอาวันเสิร์ฟยังไง
เสิร์ฟแปรแลกข้ามหัว เอ็มสัก
เอาไหม นี่กูเอาบัตร เออเขาเขาแกแกเลย
ไปจุงสวัสดีครับ บ่ได้ กัน บักแผนยกบ่เป็นตัวนี่เสร็จเลยเด้
เฮ้ยเฮ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
มานี่มานี่ไม่ลอยนึงมานี่มานี่
แสงแสงโยนไม่จะสองร้อยนะเอาไปสองร้อย
เออขานอก
เอาไปสองร้อย
ร้อยนึงอันลอยนำบ่เกี่ยวมันบ่
บอกเกี่ยวเลย
มาครับมาครับสวัสดีครับมาครับ มาดูตะกร้ออีกหนึ่งคู่นะครับ
โอ้อุตส่าห์แบ่งขาหน่อยมาเราไม่เสียคนที่ทำบัตร
ตอนนี้เป็นสักบางพีนะครับจับคู่กับขุนแผนนะครับ
ไอ้เจ็ดกันได้ครับไอ้พวกนี้เงินใจเขาไอ้เสียไป
ฝั่งนู้นเป็นอาร์มชอปัญญานะครับจับคู่กับเอ็มชอปัญญานะครับ เสือแปรและข้ามหัวแปรนะครับ สักและเอ็มนะครับ
จึ๊กเข้าไป เดี๋ยวนะโพเซียนไอ้โพเซียนด้วยไอ้นักกีฬาเด้อ
เนี่ยครับมันยกได้ยังสีมันได้สูง อยู่ที่แผน
สองต่อหนึ่ง
เสิร์ฟมาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟแล้ว
เก้าพา สามต่อหนึ่งครับ แผนเสิร์ฟ เอ็มเปิด อาร์มไหลเข้ามา เอา
แพ้ แพ้เรา แพ้ตุ้มเลย จีสนะอยู่แล้วบอกให้ยกเลิกก็ยกเลิก
สี่ต่อหนึ่งครับ แผนเสิร์ฟเอ็มเปิด อาร์มไหลเข้ามา
กูจะบังไหมล่ะกู
ติดเกี่ยวครับ เอาครับ ได้มีหนึ่งแต้มนะครับ
อะไร ต้องถามนักกีฬาก่อนนักกีฬา สู้จริงร้ายมากสู้ไม่จริงร้ายกว่านะบอก
โอ้ยหัวหน้าผมมุ่งค่ายนั่งอยู่นะ โอ้ยบอกเลยครับโอ้
สู้จริงเสียเสียมากบอมว่า
สู้ไม่จริงร้ายกว่านะบอกให้
ยางไปดูเถอะแต่ราคาแรกก็ไปนั่งเบิ้งซัว
บ่แม่น
ว่าอยากไปนั่งประกบเข้าไป
มันบ่ได้พ่อ
หนึ่งต่อห้าครับอาร์มชอปัญญาได้เสิร์ฟครับ สักเปิดหัวแผนไหลเข้าไปครับ
อ๋อครับ
ดีครับลูกนี้ครับ
อะไร กรรมการยังร้อนอยู่โอ้ยังไงอันนั้นเรียกกรรมการบัตร ยากครับถึงครับ
โดดท่าได้แล้วโดดก่อน
ห้าต่อหนึ่งครับ แผนเสิร์ฟครับเอ็มเปิด อาร์มยกเข้ามา เอาครับไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนคางมาพี่เปลี่ยนคางมาหกแล้ว
เขาดึงอยู่เขาดึงอยู่
เกิน บักบักดาวมันสัวแผนเราตั้งบอก ยังมันสัวกันบ่ได้
บอก
เขามีทางเลยเรียกเรียกว่าได้ว่าอะไร
อืม
แต่ก่อนมันสัวกันบ่ได้แล้วก็ แผนแผน
ครับนักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
เจ้าเจ้าเลือกคนไหนเจ้าเลือกแผน
อืม
ไหนว่าอยู่
นี่เผื่อฝาหน่อยไปบนนี้
ไอ้เสียไหล ไอ้เสีย หกร้อยเมื่อกี้ บัดนี้ขึ้นเขาได้ได้มาเจ็ดร้อยขึ้นเขาสามร้อยได้ได้สี่ร้อย โอ้ย ถูกรังหมด พอมีไอ้ได้สี่ร้อยถ้าเกิดสมมติไอ้ได้ไอ้อันสี่เขาร้อยหนึ่งแล้วก็แบ่งเขาอีกสองร้อย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแบ่งยี่สิบจะไปหาแบ่งนะบนบนบนผมตักสี
หล่นไปครับ
เนี่ยเขาอยู่ก็หนาตายแล้ว
ไม่มาครับตรงนี้ครับ
โอ้ย เศร้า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 
หยอดต่อหน้าต่อตานะครับสักบางพีครับ
ไปเล่นในโลดรวดไปไปเล่นในโลดดีกว่าข่อยว่าเบิ่งแล้วเบิ่ง
ไปไปไปมาเต็งตั้มจังเลยนะ เร็วเร็วสาแท่งมานี่ไหม
สองต่อหกครับ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแอมดีกว่าหลายอีกครับ
อืม แม่น
ดีกว่าบอก
เอาออกครับตรงนี้ครับเอ็ม ฝั่งนี้เป็นทีมงานชอปัญญานะครับอาร์มและเอ็มชอปัญญานะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นแผนนะครับและสักบางพีนะครับ
มันมีลูกเสือมันมีลูกเสือความ
แม่น
เดี๋ยวมันกวนกวน
เบิ้ลละ สองต่อหกครับอาร์มได้เสิร์ฟครับ เอาสักเปิดหัว แผนไหลขึ้นไป เอาติดเกี่ยวครับ โอ้โหไม่ได้ครับสลับลำตัวนิดนึงครับเอ็มชอบปัญญาครับ ครับเดินทางเข้ามาได้นะครับนักกีฬาเดินทางเข้ามาเยอะนะครับ สวัสดีครับพี่ปานพาทีมงานเข้ามาหน่อยครับผม มาหาข้าประตู ครับสักบางพีหยอดไม่ผ่านครับอาร์มยกเข้ามา เอ็มกดไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ
คุณใส่รองเท้ามา
เจ็ดต่อสองครับ ขุนแผนได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สองต่อเจ็ดครับอาร์มชอปัญญาได้เสิร์ฟครับ แผนเปิด ยกเข้ามา เอามองดีครับสักบางพีครับ เจ็ดต่อสองครับ ออกครับลูกนี้ครับ
เขียนให้หน่อยปฏิ
นั่นน่ะ หมดแล้วเหรอ
แต่มีขนมกินด้วยเหรอปะ
อืมบักกล่าวตัวก็ไม่กินเซเว่นหุ่นบ่เขาว่าเบิดแล้ว บอกมาโรยมาเราไม่กินขนมจีนเลยกูบอกมาพากันกินเขามาได้ นอนแล้วก็มัมเบิดแล้วมัน
ตาแสง ตาแสงน้ำกินเมื่อหรอบ่ โอ้ยอย่ามา เราไม่ได้กินข้าวเช้าๆเลย
อืม
ไปไหมเอิ้น
ไหน
เอิ้นไปปาติ
บักกล่าวตัวกูบอกว่ากูภาษาบ่กินเขามาเลย
อ่านี่ไหม
เจ้าก็ตักมาแม่
เอาตักเอา
ตักไม่เล่าเนี่ยน่ะ
มาตักเอาแต่ว่าต้องกินต้องกินหมดตัวบอนเบิดต้องกินบอนเบิดมา
เออพอท่านเหมือนอยู่น่ะ
เอามาพี่แต่ว่ามัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เหรียญซื้อบ่เหรียญซื้อ เอายอดครับสักบางพีครับยังอยู่ครับ เอาโมงหายครับอย่างนี้ครับ เอาไล่เข้ามาแล้วครับทีมงานชอปัญญาครับ แต่ไปเล่นไม่ได้นะครับฝั่งนี้พื้นทั้งสองนะครับ สี่ต่อเจ็ดครับ เอาครับติดเกี่ยวครับ แต่เสียงแหบเสียงแห้งต้องขออภัยด้วยนะครับ สามวันสามคืนนะครับ บรรยายเกมตะกร้อนะครับเสียงไม่เหลือแล้วครับ อามไหลเข้าไปครับ เอาพอดีหัวนะครับเอ็มชอปัญญามองดีครับ สี่ต่อเจ็ด เอ็มเสิร์ฟครับโอ้โหท่านหัวนี้ไปแผนยังได้ครับไหลเข้ามาครับ เอาครับ โอ้โหครับเกือบติดเกี่ยวอาร์มชอปัญญานะครับ เราจะหาเหลี่ยมเตะเดินทางเข้ามาได้นะครับเรามาจีบกันหน้างานอย่างเดียวนะครับวันนี้ครับไม่มีคู่ในรายการนะครับ เข้ามานี้ได้เตะแน่นอนครับส่งค่าน้ำมันกลับบ้านครับ ครับแปลออกครับ นำเป็นแปดต่อสี่ครับ
เอฟ ซี เติงนะครับบอกพี่เติงรีบมานะครับ เอฟ ซี เติง
เอาครับยังอยู่ไหมครับไม่ข้ามครับ อ่ะเราเล่นด้วยนะ
บ่บ่เรียน เหลืออยู่หน่อยมาซ่าเนาะมาเร็วๆนี่มือรุ่นมาตั้งแต่เต้าเช้าบ่นะ พอจะเฮ็ดซ่าแล้วเด้ข่อยว่าสิเฮ็ดเฮ็ดท่อรอพวกเจ้าเด้
กล่าวว่ามาเลยมาเลยมาเลยมากินน้ำกินไว้เนี่ยว่าต้องกินข้าวมาแล้วกล่าวว่า
แล้วแซ่บเลย
สี่ต่อเก้าครับ เอาสักเปิด แผนไหลเข้ามา อ่ายก ยก แผนก็ยกดีกว่าดีหรอเว้ย ดีกว่าหลายนะ
เจ้าเจ้า ถ้าเจ้าสิจับว่าจับแผนนี่ว่า
วันนี้เปิดลูกแรกก็สั้นดิดดิดดิด
ร้อนร้อนร้อน ร้อนกระท่อมเจ้าเจ้าเชื่อผมมันมันสู้จริง แต่ว่าแต่ว่ามันร้อนกระท่อมนะ
อืม
กระท่อมมันร้อน
มองดีครับเอ็มครับ เอฟ ซี ขุนแผนค่ายเคหะครับโอเคครับ
แจกเงินเขาไปแล้ว
นี่น่าจะดีครับ
อ๋อท่านนี่เสือบ่
สี่ต่อเก้าครับ มาครับติดเกี่ยวครับโอ้โหไม่ทันครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
มาครับเดินทางเข้ามาได้นะครับนักกีฬามาเดินทางเข้ามาหลายค่ายเลยนะครับ โอ้โหครับหยอดโยงหลังดีครับสับบางทีครับ เกรดสูงเราก็มีมานะครับวันนี้ครับนาวินน้อยนะครับ เดินมาถึงสนามนะครับ โอ้ยเอิญกินเขาไหมซื้อเขาไหมหน่อยเดียวนะ
ซื้อมาซื้อมาสองห่อแล้วเออเหมือนบ้าน
อืม แม่ เอ๊ะแต่ก่อนอยู่ดีๆเขาออกมากินเขาโอ้ อืม
โป้โป้โป้ไปสอนโขกดิสอนโขกดีๆดิ
ห้าต่อสิบครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
อย่าไปพากโกงนะอย่าไปพากโกง
ไม่ไม่โกงได้ไง อุ้มมาไว้เยอะ
ห้ามออกทีวีห้ามออกทีวี ไทยไทยตำรวจเนี่ยสนับสนุนการพนันเนี่ย
ห้าต่อสิบครับอาร์มชอปัญญาได้เสิร์ฟครับเอาครับโยงไปครับ สักเปิดหัว ขุนแผนไหลเข้ามา โอ้โหครับหลงครับ ผ่ากลางมาพอดีครับจุดเกรงใจนะครับ สิบต่อห้าครับ อาร์มไหลเข้าไปสวยครับตรงนี้ครับ กดหายครับเอ็มครับ ตามอยู่ห้าต่อสิบนะครับอาร์มชอปัญญาได้เสิร์ฟครับ สักเป็นหัว แผนทันครับเอาล้นไหมครับไม่ล้นครับสักมองไม่ทันนะครับ ไล่ไปเป็นหกต่อสิบนะครับ ไล่ตามห่างๆนะครับ หกต่อสิบครับอาร์มโยงไปครับ ออกครับลูกนี้ครับ สิบต่อหกครับ เอาครับ อาร์มไหลสวยครับอย่างนี้ครับ โอ้โหครับ กดหายเลยครับตรงนี้ครับ เอ็มชอปัญญาครับ หกต่อสิบครับ สักเปิดหัวครับ แผนไหลห่างครับลูกนี้ครับ เอาหยอดมาครับติดหลังเท้าครับอาร์มไหลเข้ามา ครับหยอดคืนไปครับโอ้ติดหลังเท้าวางเหมือนกันครับ สักโยงมาครับเอ็มเปิดหัว ไหลเข้ามาใหม่ครับเอ็ม เอาครับเหลี่ยม ยังอยู่ครับเอาครับล้นครับเอาล้นขึ้นไปครับไม่ได้ครับอืมครับ ล้นไปล้นมาเกี่ยวไปเกี่ยวมานะครับ
ตาซ้ายโดนเป็นกบเลยมาหัน
สิบต่อหกครับ เปิดเอาไหลเข้าไป ไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ กินแท่นเรียบ
ไป
กินแท่นเรียบร้อยครับเจ้าบ้านครับ
ได้เล่น
แผนและสักบางพีครับ
เออไปเอาแท้นะ เออมา
โอ้โหเสิร์ฟครับยังอยู่ครับอาร์มครับไหลเข้ามาสวยครับเอ็ม กดหายครับตรงนี้ หกต่อสิบเอ็ดครับเอาโยงโยงไปครับ สักเปิดหัว แผนไหลเข้ามาห่างครับ เอาครับติดเกี่ยวครับ อาร์มยกซ้าย เอาครับยังติดเกี่ยวครับ เอาครับติดเกี่ยวอีก ไหลเข้ามาใหม่ครับเอ็มว่าไง เอาครับหักโดนแย่งครับ แผนไหลเข้ามา เอาล้นครับอาร์มยกเข้าไป เอาครับได้จนได้ครับแต้มครับ ได้มาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ทีมงานชอบปัญญาครับ ทักทายเบียร์อุดรครับผมครับสวัสดีครับผม
กาวสายชาติตัวยังยังวะ ตัวกลับบ้านไป
ประมาทไม่ได้นะครับแต้มเซเว่นอีเลฟเว่นอันตรายมากนะครับ ออกครับ เอาน้ำมัน ยังยัง เดี๋ยวนอนแต่ในรถจะจอดมองได้นอนมองหันอ่ะหาขึ้นงานนอนเลยเป็นลมลมเดี๋ยวมาเขามาปลุกเอา อืม นอนเอา อืม นอนมองจะนอนหลับ
เอาของมากินพร้อม
สิบต่อสิบเอ็ดเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับติดเกี่ยวครับโอ้โหแต่ก็ล็อกแล้วนะครับ เอาครับพอดีเน็ตเอาครับยังยักได้ครับ เอาครับไม่ได้ครับ
ยี่สิบ
เอาครับเบียดมาแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ข้างนอก
ไล่ดีวะ
แปดต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้น่าสิลองสี่สิบไปเลยว่า
ข้างนอกไปถึงยี่สิบแล้วนะครับ ยี่สิบกับหนึ่งนะครับ เอาครับยัง ล็อกไว้ได้ครับไม่ให้ขึ้นเก้าครับ นี่ครับแต้มเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยอันตรายมากนะครับถ้าไล่มาถึงเก้าเมื่อไหร่บีบกดดันแน่ครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ เอ็มเปิด อามยกสวยครับโอ้โหอย่างนี้ครับ เอาครับอย่างนี้ก็ไม่แน่นะครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ เอาแผนเปิดหัว ไหลเข้ามา เอาครับติดหลังเท้าครับเอาครับแต่ไหมครับเอฟครับ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับถ้าเบียดมาถึงเก้าแล้วครับ ค่ายใหญ่เจอกันครับ ใหญ่ครับค่ายใหญ่เจอกันครับ
แกจะหมดด่างไงลองแค่ยี่สิบไง ร้อยยี่สิบก็ได้สี่ร้อยใช่ไหม แต่ แต่แต่ถ้าลองถ้าลองสี่สิบเดี๋ยวแกไม่มีจ่ายเป็นสงสารแก
นี่ครับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วครับ นี่ครับถ้าได้มาอีกแต้มหนึ่งนะครับคนกดดันฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหนิดเดียวครับ
ว่าจะได้บอกฟังเหมือนกันแหละแต่ว่า ลองถิ่มไป
ครับยี่สิบทำงานหรือเปล่าครับไปถึงยี่สิบแล้วนะครับ
ซ้ำเก่า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ แผนได้เสียบครับ เอาเอ็มเปิดเข่าได้เองครับ ครับโอ้โหยกสวยครับโอ้โหครับมองไม่ข้ามเองครับ
ชนะที่เขา
โอ้โหครับเกือบนะครับ เป็นว่าทีมงาน แผนกับศักดิ์ชนะไปได้นะครับ ใครจะเดินทางเข้ามาก็เดินทางมาหาเหลี่ยมเตะได้นะครับมาจีบหน้างานนะครับ วันนี้เรามีนัดจีบหน้างานกันนะครับ มาที่นี่ได้เตะแน่นอนครับ รับเหลี่ยมให้ทุกเหลี่ยมนะครับ มีตะกร้อหลายเวทนะครับที่นี่ครับ
ไปไปใส่เกลือมา